สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับผมมีทั้งขาธรรมดานะครับแล้วก็ขาอิสระนะครับผม มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น4แถวนะครับ4แถวใส่รถไถนั่งขับนะครับผม ตัวนี้จะเป็นขาธรรมดานะครับเป็นจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ4แถวนะครับใส่นั่งขับตั้งแต่36แรงขึ้นไปนะครับจนถึง70 70 80 90แรงได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็น4ถังนะครับหยอดข้าวโพดนะครับ2ถังหยอดปุ๋ยนะครับ ระยะห่างประมาณ หน้ากว้างนะครับ2เมตรนะครับหน้ากว้าง2เมตรระยะห่างประมาณ 60-65 เซนได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับขาธรรมดา นะครับราคา 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทตัวนี้ 30,000 บาทส่วนตัวนี้นะครับ4แถวขาอิสระนะครับ4แถวขาอิสระ ใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นพื้นที่ พื้นที่ไม่เรียบนะครับหยอดแถวภูเขานะครับ ที่ไม่เรียบนะครับดินไม่เรียบนี่แนะนำขาอิสระนะครับเพราะว่าขาด้านหน้าจะโยกมีสปริงโยกขึ้นนะครับเป็นโชคนะครับ โยกขึ้นนะครับโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ นี่ครับ หน้ากว้าง2เมตรเหมือนกันนะครับระหว่างขาจะห่างประมาณ60นะครับ60-65 เซนนี่แหละครับ นี่ ทำงานเหมือนกันนะครับ4ถังหยอดข้าวโพด2ถังหยอดปุ๋ยนะครับตัวนี้ 36,000 บาทนะครับ 36,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ เป็นจานคู่ลูกปืนใบขี้เมาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สินค้าก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น4แถวขาอิสระเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น4แถวขาธรรมดานะครับผม ด้านหลังก็เป็น4แถวขาอิสระนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด ส่วนมุมนู้นนะครับ จะเป็น3แถวนะครับ3แถวขาอิสระนะครับ3แถวขาอิสระ3แถวขาอิสระนะครับ ราคา 30,000 บาทนะครับ3แถวขาอิสระ ส่วน3แถวขาธรรมดานี่ครับส่วน3แถว ขาธรรมดาอยู่ 26,500 นะครับ 26,500 นี่ ขาธรรมดา 26,500 เป็นจานคู่ลูกปืนใบขี้เมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น2แถวขาธรรมดานะครับ2แถวขาธรรมดา ราคานี้ อยู่ที่ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่มั่นใจเพราะว่าของเพิ่งสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ2แถวขาธรรมดา สองแถวขาอิสระก็มีนะครับ สองแถวขาอิสระอยู่มุมนี้ นะครับสองแถวขาอิสระนี่ครับอยู่ที่ราคา 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนี่ครับสองแถวขาอิสระ สองถังหยอดข้าวโพดหนึ่งถังหยอดปุ๋ยนะครับ เหลืออยู่4เครื่องนะครับ4เครื่อง ตัวนี้คือ สองแถวขาธรรมดา น่าจะราคา 15,500 นี่แหละครับ 15,500 นะครับยังไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ ยังไม่รวมส่งตัวนี้ 20,000 นะครับขาอิสระ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีขากบ ขากบจะเป็นขากบคู่นะครับ ขากบ ดินให้ไปกบข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ขากบ เป็นขากบคู่นะครับ หน้านี้ก็หน้าเขาหยอดข้าวโพดนะครับสินค้าขายดีมากนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผมทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ อยู่ใกล้ก็มาดูที่ร้านได้นะครับที่โกดังเรา ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ